สวัสดีครับพบกับอาดำพาทำISO กันนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพูดถึงเทคนิคในการจัดทำระบบมาตรฐาน IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า นะครับเวอร์ชันปี สองพันสิบหก นะครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลย สำหรับเทคนิคในการจัดทำมาตรฐาน IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า นั้น นะครับ เบื้องต้นนะครับเราก็ต้องทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่ามาตรฐาน IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า คืออะไร นะครับซึ่งตัว IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า นี้นะครับก็คือข้อกำหนดครับที่เฉพาะเจาะจง สำหรับ อุตสาหกรรมรถยนต์หรืออุตสาหกรรมที่เรียกว่ายานยนต์นะครับก็จะเป็นการสร้างระบบบริหาร คุณภาพนะครับโดยให้มีการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องเน้น การป้องกันของเสียและก็ลดความผันแปรของกระบวนการที่จะเกิดขึ้น โดยความหมายหมายความว่านะครับการใช้งานเนี่ยเราจะมีการประยุกต์ใช้นะครับข้อกำหนด IATF ซึ่งเป็นโครงร่างมาจากข้อกำหนด เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า และได้เพิ่มเติมนะครับข้อกำหนดเฉพาะที่เรียกว่า Technical Special นะครับของอุตสาหกรรมยานยนต์ลงไป เก้าพัน เขียนอะไร IATF ล้อตามนั้นแล้วก็เพิ่มเติมในประเด็นอื่นๆตามไปอีกด้วย นะครับ ดังนั้นที่มาที่ไปของ IATF หนึ่งเก้าสี่เก้า เองเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเราเข้าใจเราก็จะบอกว่า เก้าพัน เปลี่ยนเมื่อไหร่ IATF เปลี่ยนเมื่อนั้นนะครับ โดยลักษณะของโครงสร้างเองแล้วนะครับข้อกำหนด IATF เองเนี่ยนะครับใช้วิธีการคือเอาข้อกำหนดของ เก้าพัน ครับ มาเป็นมาตรฐานหลักแล้วก็เพิ่มเติมนะครับโครงสร้างอื่นๆลงไปนะครับ หลังจากที่ เก้าพัน ประกาศเวอร์ชัน สองพัน เนี่ย IATF ก็ประกาศเป็นเวอร์ชัน หนึ่งหกเก้าสี่เก้า สองพันสอง นะครับตอน IATF นะครับ ปรับตัวทุกครั้งเนี่ยจะล้อตามจาก เก้าพัน นะ เก้าพัน ปรับเมื่อไหร่ IATF ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีล้อตามนั้นนะครับ เก้าพัน เป็น สองพันแปด IATF ก็จะเป็น สองพันเก้า เก้าพัน เป็น สองพันสิบห้า IATF ก็เป็น สองพันสิบหก ซึ่งถ้าเกิด เก้าพัน ปรับ ในช่วงปีหน้า IATF ก็จะปรับตามอีกหนึ่งปีถัดไปนะครับ IATF คือความร่วมมือนะครับของสมาคมนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านฝั่งของอเมริกายุโรปญี่ปุ่นเองนะครับที่จะกำหนดมาตรฐาน จากที่เมื่อก่อนเนี่ยมันมีมาตรฐานมากมายหลากหลายเช่นมี วี ดี เอ มี คิว เอส เก้าพัน มี เอ วี เอส คิว พวกนี้นะครับก็มารวมตัวกันบอกว่า ต่อไปเนี้ยถ้าเป็นอุตสาหกรรมชิ้นส่วนรถยนต์นะครับผู้ประกอบรถยนต์ผลิตชิ้นส่วนที่ใช้ในรถยนต์เนี่ยให้ยึดตามมาตรฐาน IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า เท่านั้น นะครับ ตัวข้อกำหนดเองนะครับล้อตาม เก้าพัน อย่างที่แจ้งไปดังนั้นเองเนี่ยนะครับจึงมีวาง จึงมีการวางโครงสร้างข้อกำหนดออกเป็น สิบ ข้อนะครับเหมือนกับ เก้าพัน เลยเริ่มไปประยุกต์ใช้เหมือน เก้าพัน ครับที่ข้อ สี่ บริบทองค์กรข้อ ห้า ความเป็นผู้นำข้อ หก การวางแผนข้อ เจ็ด สนับสนุนข้อ แปด การดำเนินการข้อ เก้า ปรับปรุงแล้วก็ข้อ สิบ นะครับข้อ เก้า ขอโทษครับการประเมินสมรรถนะแล้วก็ข้อ สิบ การปรับปรุง นะครับโดยในส่วนของโครงสร้างข้อกำหนดเนี่ยนะครับ ผมได้ทำการเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบไว้นะครับในเอกสาร ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะนะครับว่า ในเอกสารตัวเนี้ยนะครับเราเราได้มีการจัดเตรียมอะไรกันลงไปบ้าง นะครับ ตัวนี้ครับผม ตัวที่บอกว่านะครับ จากระบบบริหารคุณภาพ เก้าพัน มาสู่ IATF นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ ไปให้ใน ตรงคำบรรยายของคลิปนี้แล้วกันนะครับก็จะบอกว่าข้อกำหนดของของ เก้าพัน เนี่ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับมีประเด็นไหนที่เพิ่มเติมไปบ้างนะครับจาก เก้าพัน นะครับในฝั่งซ้ายมือนะครับ มีข้อกำหนดเช่น สี่จุดหนึ่ง พูดถึงความเข้าใจองค์กร IATF ไม่มีเพิ่มเติมครับ สี่จุดสอง ความเข้าใจความจำเป็นของผู้มีส่วนได้เสียนะครับไม่ได้เพิ่มเติม สี่จุดสาม เรื่องการกำหนดขอบเขตของการบริหารเนี่ย IATF ก็จะไปเพิ่มเติมในส่วนของการกำหนดขอบเขตเพิ่มเติมอะไรคือขอบเขตแล้วก็นะครับ สี่สามสอง ข้อกำหนดเฉพาะ ของลูกค้าที่ได้กำหนดเพิ่มเติมขึ้นมาแบบนี้ครับผม เก้าพัน เขียนอะไร ยึดตาม เก้าพัน ก่อนและก็ไปเพิ่มเติมในส่วนกำหนดของข้อกำหนดนะครับนี่เราไปโหลดมาดูกันนะครับผมเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ในเทคนิคการทำนะครับก็ รบกวนนะครับคนที่จะเป็นผู้ดูแลระบบจัดทำระบบเนี่ยนะครับต้องมีความรู้ความเข้าใจในส่วนของข้อกำหนดนะครับตามเอกสารแนบตรงนี้ด้วยเหมือนกัน นะครับ ถัดมาครับในส่วนของการทำระบบนะครับสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ถัดไปก็คือส่วนของกิจกรรมตัวข้อกำหนดเองเนี่ยนะครับเขาจะมีโครงสร้างที่เรียกว่าเป็น Plan Do Check Act นะครับ ทำระบบบริหารคุณภาพจุดมุ่งเน้นก็คือเราต้องการหนึ่งครับความพึงพอใจลูกค้าสองครับกระบวนการที่มีประสิทธิภาพนะครับสามารถวัดผลลัพธ์ได้แล้วก็ผลลัพธ์ผลิตภัณฑ์ที่ดี นะครับโดยสิ่งที่ขาดไม่ได้ในรอบนี้ของการทำ ISO เก้าพัน และ IATF ก็คือสิ่งที่เรียกว่า risk based thinking นะครับ risk based thinking การคิดวิเคราะห์เข้าใจถึงความเสี่ยงด้วย นะครับ ถัดมาครับในส่วนของขั้นตอนล่ะถ้าเราต้องการที่จะขอการรับรองนะครับเน้นย้ำที่การขอการรับรองก่อนละกันนะครับส่วนของการที่จะ maintain จัดการดูแลระบบนะครับเดี๋ยวเรามาขยายความกันในครั้งถัดไป นะครับ สำหรับขั้นตอนการขอการรับรองนะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่สี่เฟสเฟสที่หนึ่งครับประเมิน สถานะเบื้องต้นนะครับ สถานการณ์ของบริษัทเป็นแบบไหนนะครับทำการฝึกอบรมพนักงานเฟสที่หนึ่งเฟสที่สองครับทำการพัฒนาการจัดการระบบคุณภาพนะครับให้สอดคล้องสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ เฟสที่สามนะครับสร้างระบบเสร็จนะครับก็ทำการตรวจติดตามนะครับในระบบการจัดการคุณภาพ แล้วก็เฟสที่สี่เป็นเรื่องของการตรวจรับรองนะครับจะเป็นการตรวจผลเตรียมความพร้อมรวมไปจนถึงนะครับส่งผลนะครับไปให้ ซี บี ตรวจให้การรับรองนะครับในเฟสที่สี่นะครับเริ่มที่เฟสที่หนึ่งนะครับก็มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ขั้นตอนแรกครับผมทำการฝึกอบรมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับข้อกำหนดไม่ว่าจะเป็นข้อกำหนด เก้าพัน ข้อกำหนด IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า นะครับวิธีการเขียนเอกสารวิธีการจัดการประเมินความเสี่ยงพวกนี้ก็ไปอบรมหาความรู้นะครับ ก็อาจจะไปเรียนในคอร์สที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ จัดขึ้นมาเองหรือไปหาดูจากคลิป YouTube หรือดูจากนี่ครับอาดัมพาทำ ISO ก็ได้ครับขั้นตอนที่สองนะครับเราก็จะทำการประเมินสถานการณ์เตรียมความพร้อมทบทวนกระบวนการทางธุรกิจของเรานะครับ ปัจจุบันเองนะครับ เรามีความพร้อมสอดคล้องกับข้อกำหนดนะครับ มากน้อยแค่ไหนเห็นไหมครับว่าข้อกำหนดเองเนี่ยสำคัญเหมือนกัน เรียนข้อกำหนดเรียน Core ทู เรียน Core ทู ด้วยนะครับผมในข้อ ทู มีอยู่ ห้า ตัวเนี่ยนะครับ เอ พี คิว พี พี แพ เอฟ เอ็ม อี เอ เอส พี ซี นะครับ เอ็ม เอส เอ ห้า ตัวนี้เรียนแล้วก็ประเมินนะครับ ประเมินว่าณปัจจุบันเองเนี่ยเรามีความพร้อมมีความสอดคล้องแค่ไหนทำเองก็ได้นะครับ หรือจะใช้บริการอาดัมพาทำ ISO เนี่ยไปนะครับทำการ gap analysis ให้ก็ได้ หรือจะจ้างเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะครับขั้นตอนที่สามนะครับกำหนดทีมครับนะครับทีมเวิร์กที่ดีต้องมีกำหนดแต่งตั้งบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ ใครทำอะไรผู้ประสานงานคือใครนะครับกำหนดให้ชัดเจนนะเพื่อให้มีการดำเนินงานขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สิ่งที่จะต้องได้จากเฟสที่หนึ่งนะครับหรือผลลัพธ์ของกระบวนการเฟสหนึ่งก็คือว่าต้องมีความรู้ความเข้าใจครับในกระบวนการจัดการนะครับการบริหารความเสี่ยงพวกนี้นะครับเฟสที่สองครับผู้บริหารครับต้องกำหนดนะครับบริบทองค์กรนะครับ ปัจจัยภายนอกภายในนะครับคนอาจจะใช้วิธีการวิเคราะห์ SWOT นะครับเพื่อให้ได้กำหนดนะครับกลยุทธ์ที่เหมาะสมนโยบายวัตถุประสงค์ที่เหมาะสมนั่นเองนะครับคือข้อที่สามนะครับสามารถที่จะปรับปรุงกำหนดนโยบายวัตถุประสงค์เป้าหมายแผนงานได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ผลลัพธ์อีกอย่างหนึ่งก็คือประการที่สี่นะครับมีความรู้ความเข้าใจในกิจกรรมที่เรียกว่า Core ทู นะครับห้าตัวเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดถึงกันนะครับ สิ่งที่จะต้องได้ถัดมาครับในข้อที่ห้าก็คือต้องมีการกำหนดทีมนะครับมอบหมายความรับผิดชอบนะครับหา process owner หรือเจ้าภาพของแต่ละกระบวนการให้ชัดเจนนะครับ ถัดมาเฟสที่สองครับการพัฒนากระบวนการจัดการเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มที่จะจัดทำเอกสารพัฒนาระบบให้สอดคล้องกับข้อกำหนด IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า นะครับ เก้าพัน Core ทู คือ base สำคัญ นะครับจะทำเอกสารกำหนดทีมขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับ และขั้นตอนที่ห้าก็ทำการทบทวนเอกสารอนุมัติประกาศใช้งานให้เป็นทางการนะครับทดลองใช้และปฏิบัติตามเอกสารที่เราเขียนขึ้นมาว่าสอดคล้องเป็นไปได้ไหมนะครับเขียนยากไปไหมเขียนเยอะไปไหมเหมาะกับตัวเราไหมหรือเขียนง่ายไปไหมองค์กรเรามีขนาดเล็กน้อยใหญ่ขึ้นอยู่กับขนาดองค์กรนะครับ ดังนั้นเฟสที่สองที่จะต้องได้ครับผมเอกสารต้องเรียบร้อยเอกสารไม่ว่าจะเป็นนโยบายนะครับประเมินความเสี่ยงแผนจัดการความเสี่ยงนะครับแผนจัดการความต้องการของผู้มีส่วนได้เสียนะครับกำหนดเป้าหมายวัตถุประสงค์แผนจัดการวัตถุประสงค์เป้าหมายนะครับมีการสร้าง คู่มือคุณภาพออกมานะครับกำหนด Organize Chart ผังความรับผิดชอบนะครับกำหนด Business Flow นะครับกระบวนการ ซี โอ พี หรือ Customer นะครับ Orient Process นะครับกระบวนการที่สัมพันธ์กับลูกค้าให้ชัดเจนนะครับ กำหนดในส่วนของเอกสาร พี แพ ไฟล์ นะครับให้ครบทุกผลิตภัณฑ์ที่เราจะ ขอการรับรอง นะครับเรามีกี่ลูกค้ามีผลิตภัณฑ์กี่ตัวนะครับทำ พี แพ ไฟล์ ของแต่ละผลิตภัณฑ์ให้เรียบร้อยนะครับมีผลิตภัณฑ์ห้าตัวสิบตัวร้อยตัวก็ต้องมี พี แพ ไฟล์ ให้ครบ นะครับ ถัดมาก็ต้องมีการกำหนดแต่งตั้งนะครับ ซี เอส อาร์ นะครับ ข้อกำหนดลูกค้านะครับ Customer Specification Requirement กำหนดออกมาเป็นเอกสารให้เรียบร้อยแต่งตั้งผู้ดูแลอบรม ซี เอส อาร์ นะให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับแล้วก็จัดทำอีกสิ่งที่เรียกว่า System and Operation Control Procedure หรือที่เรียกติดปาก ของพวกเราก็คือ Procedure บางทีเรียกเป็น เอส โอ พี อ้าวโอเคไม่ว่ากัน สรุปก็คือขั้นตอนเอกสาร ดับเบิลยู ไอ พวกนี้ต้องเขียนให้เรียบร้อยออกมานั่นเองนะครับ ถัดไปครับเฟสที่สามนะครับเราก็จะทำการตรวจติดตามนะครับตรวจติดตามคุณภาพในระบบการจัดการนะครับต้องมีการฝึกอบรมการตรวจนะครับเราดำเนินการการตรวจซึ่งการตรวจของ IATF เองเนี่ยนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับก็คือจะมีการตรวจออกเป็น System Audit ก็คือการตรวจตามข้อกำหนด Process Audit คือการตรวจตามกระบวนการ นะครับอาจจะอ้างอิงจากใน Control Plan เอฟ เอ็ม อี เอ เป็นตัวตั้งแล้วก็ Product Audit ก็คือตรวจตามสเปคที่ลูกค้ากำหนดสามกิจกรรมนี้ครับผม System Process Product Audit นะครับ ต้องมีการดำเนินการให้เรียบร้อย นะครับเฟสสามจบออกมานะครับผู้ตรวจเขาต้องมีทักษะมีความสามารถในการดำเนินการตรวจ นะครับ ต้องมีแผนที่จะตรวจติดตามชัดเจนนะครับมีการเตรียมความพร้อมในส่วนของการทำ Audit Checklist นะครับมีการตรวจตามแผนนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงตามแผน เฟสที่สี่เป็นส่วนของการทบทวนการตรวจและดำเนินการแก้ไขป้องกันนะครับการตรวจอาจจะมีประเด็นที่เรียกว่าความไม่สอดคล้องก็เขียนใบคาเขียนใบร้องขอข้อสังเกตนะครับเป็น observe เป็นเอ่อ โอ เอฟ ไอ แล้วแต่มุมมองนะครับ ขั้นตอนที่เก้าก็เอาประเด็นพวกนั้นครับผมไปดำเนินการแก้ไขปรับปรุงอาจจะมีบางส่วนที่จะต้องไปแก้ไขเอกสารบางส่วนที่อาจจะต้องกลับไปดูว่าเอ๊ะมีการกำหนดเป้าหรือแผนงานยังไม่ชัดเจนกำหนดเพิ่มเติมนะครับ กำหนดเสร็จดำเนินการแก้ไขเบื้องต้นเสร็จนะครับก็นัดประชุมทบทวนฝ่ายบริหารนะครับตามข้อกำหนด เก้าจุดสาม ของ ไอ เอ ที เอฟ และ เก้าพัน ว่ามีวาระการประชุมอะไรบ้างไม่ต้องคิดมากนะครับผมวาระการประชุมในข้อกำหนดมีกี่ข้อประชุมตามนั้นเลยไม่ต้องพยายามยุบไม่ต้องพยายามรวมนะครับให้เรียงข้อกำหนดตามนั้นนะครับจะง่ายเวลาตรวจนะครับผม ถัดมาก็นะครับแจ้งอาจจะมีการตรวจประเมินเบื้องต้นโดยที่ปรึกษาโครงการหรือทำกันเองก็ได้นะครับตรวจเช็ค recheck อีกทีนึงว่า สิ่งที่จะต้อง recheck ก็คือ requirement นะครับทั้ง เก้าพัน และ ไอ เอ ที เอฟ เองเนี่ยนะครับสอดคล้องครบถ้วนแล้วใช่หรือไม่มีหลักฐานของแต่ละข้อกำหนดครบถ้วนแล้วนะครับเพื่อให้พร้อมในการตรวจนะครับก็แจ้ง ซี บี หรือหน่วยงานที่ให้การรับรองนะครับคัดเลือกตามความเหมาะสมของเรานะครับแล้วแต่ชอบนะครับชอบลายไหนลูกค้ากำหนดลายไหนอยากใช้ลายไหนไม่ว่ากันนะครับเรามีสิทธิ์ที่จะกำหนดคัดเลือกกันเองได้หมดเลยครับอยากได้ใครมาเป็นผู้ตรวจของเรานะครับก็ จบในเฟสที่สี่นะครับดังนั้นจบเฟสสี่สิ่งที่จะต้องได้จากกระบวนการก็คือนะครับเราต้องมีความพร้อมสถานะนะครับในการที่จะแก้ไขป้องกันนะครับมีการส่งรายงานการตรวจประเมินนะครับความไม่สอดคล้องนะครับมีคำแนะนำจากการตรวจนะครับและได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่ให้การรับรอง นะครับมาตรฐาน ไอ เอฟ หนึ่งหกเก้าสี่เก้า นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของเทคนิคขั้นตอนการทำ ไอ เอ ที เอฟ นะครับเป็นไงบ้างครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ใครก็ตามนะครับที่มีความสนใจนะครับอยากจะบริหารอยากจะจัดการดำเนินการจัดทำระบบ ไอ เอ ที เอฟ อยู่พอดีนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับให้กับอาดำพาทำ ISO นะครับเพื่อเป็นนะครับกำลังใจนะครับคอมเมนต์ดีๆหรือคอมเมนต์ตรงไหนอยากให้ปรับปรุงนะครับจะได้ไปปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณและขอจบเพียงนี้นะครับผมสวัสดีครับ